โอ้โห โอ้โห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 ซอมบี้โคตรเยอะเลย
Really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
โหลครับก็วันนี้เรา กลับมายังบีดได้แล้วนะ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมไปเล่นก่อนหน้านี้แล้วแหละไอก่อนที่จะมาเป็น EP เนี้ยผมไปเล่น stream มาก่อนใน Facebook นะใครที่ยังไม่ติดตาม GR13 TH ใน Facebook ก็ไปกดติดตามได้นะเดี๋ยวพาไปดูในหมู่บ้านของเรา นะว่ามันเยี่ยมยอดกระเทียมดองแค่ไหน นี่อันนี้คือเพิ่งรู้ว่ามันเป็นหินที่เอาไว้ teleport ได้นี่นะ ก็นั่นแหละใครที่ รู้ใครที่แบบดูผมใน stream ก็จะรู้ว่าผมเจอหมู่บ้านนี้ได้ยังไงอะไรยังไงเนาะอ่ะ ก็หลายๆอย่างก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ นะขอลองหน่อยว่าครับยังไง 1 2 3 4เอา 1 2 3 4 5 5นี่ไงได้หัวใจมา พอได้หัวใจมาแล้วทำไงต่อฮะ กินเหรอ อุ้ย ว้าว โอ้โหโคตรดีเลยถ้างั้นน่ะ แหลม มาแระมาแหลมมาแระมาแหลมมาเหลือเนี่ยของโคตรดีเป็นไง โอเคผมว่าถ้าจะทำให้เราโหดจริงๆอ่ะเราต้องเพิ่มคริสตัลนะ เพิ่มหัวใจให้เราเราจะได้เลือดเยอะๆเราจะได้เก่งๆนะฮะ ส่วนพวกนี้มันเป็นพวกยามเฝ้าบ้านนะยามเฝ้าหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้านที่ดีแล้วผมก็ได้ทำโต๊ะ enchant ขึ้นมานะ โอเค คนนี้รับแลกกระดาษนี่ไง กระดาษจะได้ M นะฮะนี่ เราอยากได้ M มาล่อเหรอมาแลกกระดาษ กระดาษทำยังไงครับนี่เลย ชุบชับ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  ผมว่าผมจะทำฟาร์มสักหน่อยนะฟาร์มพวกนี้แต่ว่าค่อยก่อนแล้วกันเนาะ โอเค โอเค แล้วก็วางวาง วาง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 โอ้ยผิด18ซูก้า เอ้ยกระดาษ18อันเราจะได้กี่อันวะเนี่ย ได้18โอเค เราต้องใช้เท่าไหร่นะไอ้ด็อกเตอร์คนเมื่อกี้รับแรกเท่าไหร่31กระดาษผมไม่พอ หนังสือครับเป็นกระดาษได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้นะ กระดาษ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  paper ใช่ไหมแป๊บนึงนะ Paper ใช้ bamboo ใช้ไม้ birch โอเค bamboo กับไม้ birch นะฮะวิธีการจะทำกระดาษเนาะไม้ birch เรามีแถวนี้ไหม เช็คก่อน เฮ้ยมี โอ้ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่พร้อมนู่นมีมังกรเกิดมาตรงปราสาทด้วย Oh my god Oh sorry sorry I willจะ come back กลับบ้าน ตาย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  What? What the fuck? เป็นการตายที่กากมากเลย <laughs> โอเคผมได้ไม้ birch มาเยอะมากเลยนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราลองไปแลกกระดาษกับไอ้ วันนี้เลยแล้วกันนะไม่เสียเวลาไป จะได้อยากรู้ว่า เราทำกระดาษได้จริงไหมนะ ไหนด็อกเตอร์ ไปไหนแล้ว ไอ้คนรับอะ ตอนนี้ผมมีไม้ birch 60โอ้โหกระดาษเยอะมาก แต่มันก็ใช้แบบเปลืองอะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ผมว่า bamboo น่าจะคุ้มกว่านะฮะ นะ ด็อกเตอร์ไปไหนแล้วนี่ด็อกเตอร์อยู่นี่ สวัสดีผมขอ แลกนี่ไงฮะแลก emerald ได้ จริงด้วยได้2อัน โอเค ก็ใช้ได้ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ก่อนอื่นกลับบ้านก่อนแล้วกันนอนนะฮะฆ่ามันลูกเด็กฆ่ามันนี่ครับผมสามารถ summon ปีศาจออกมาได้นะ ฆ่ามันลูกเด็กฆ่ามันนี่ดีเป็นไง summon มาช่วยตีได้นะ กระทานี่โคตรดี แมงมุมตอนเช้ามันมองไม่เห็นเรา แล้วก็ฆ่ามันเสีย โอเค เดี๋ยวผมจะทำแหล่งฟาร์มไม้ birch ก่อนนะฮะ เสร็จแล้วพามาดูฟาร์มแป๊บหนึ่งนะ นี่ ให้วัวให้แกะ ให้ไก่ แหล่งฟาร์มเวลเลยนะเนี่ย เห็นไหมของพวกนี้แหล่งฟาร์มเวลเลย level up นิดนึงอะไรเงี้ย เอ๋ชาวบ้านหายไปไหนหมดเนี่ยเอ้ย ได้อยู่นะ 2M แลกกับ ลูกดอกธนูแต่ว่าเรามีเยอะไม่ต้องแลกหรอกโอเคเก็บไว้ก็ได้ ไม่รู้จะแลกอะไรเดี๋ยวผมมี 2M เอง2 Emerald ไม่รู้ว่าไหนคุ้มไม่ค่อยมีอันไหนคุ้มเลยอะนะ ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันโอเค ไป เดี๋ยววันนี้เราจะออกเดินทางนะฮะไปยังหมู่บ้านข้างๆโอ้โหปราสาทนี้ก็น่าสำรวจมากเหมือนกัน แต่ผมว่าจะเดินไปสำรวจหมู่บ้านข้างๆก่อนนะเพราะว่ามันน่าสนใจมาก กินน้ำกินข้าว แล้วก็ปราสาทนั้นอะ เห็นว่าตอนแรกอะที่มันเกิดมังกรอะไรเงี้ยโอ้โหโคตรเจ๋งเนี่ย โอ้ หมู่บ้านนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว โอ้โหพวกแร่ก็เยอะ น้ำก็มี เจ๋งโคตรสวยเลยหมู่บ้านนี้น้องๆว่าสวยปะ สวยนะถ้าสวยบอกว่ากดไลค์กันคนละไลค์ด้วยนะฮะก็นั่นแหละนะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยในกดไลค์ ดู โอ้โห โอ้โหโคตรแรม โอ้โห โคตรแรม โอ้โห โคตรแรม โคตรแรมเลยแต่ว่าผมปลูกคืนแล้วกันเนาะ วันหลังจะได้มาขโมยใหม่ เป็นหมู่บ้านที่ดีมากๆพวกแร่ธาตุก็ไม่ขาดสรรเลย แร่ธาตุเยอะมากอะไรเงี้ย แล้วก็สร้างสวยด้วยนะ สวยด้วยสวยด้วย ดู จะเข้าบ้านแต่ละทีนี่แบบโคตรเกรงใจเลย โอ้ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม นี่เห็นไหม มีบ้านอยู่นะแต่ของไม่มี นี่ถ้าแบบมีเพื่อนอะไรเอาเพื่อนมาไว้ที่หมู่บ้านนี้โอ้โหโคตรแหลมดูเตียงก็สวย กระถางก็ดี โอเค ก็ประมาณนี้นะหมู่บ้านนี้ ค่อยมาขโมยข้าวใหม่เพราะว่าข้าวเยอะมาก ของกินของเราก็ไม่ค่อยขัดสนเท่าไหร่ด้วยนะ โอ้ทำไมตรงนี้ไม่มีใครปลูกข้าวเลยอ่ะโอ้โห แย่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  นี่อะไรเนี่ยประตูนรก แป๊บหนึ่งนะ โห จุดไฟแช็กได้ไหมเนี่ย แล้วว้าไป Ender อย่างงี้เหรอ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา โอเค รู้ไว้นะฮะตรงนี้มีประตูนรกอยู่ ทีนี้เราก็มาถึงปราสาทแล้วเป็นปราสาทที่สวยงามมากนะน่าเข้าไป เดี๋ยวมันทางเข้ามันอยู่ไหน ปราสาทสวยงามนี้ไม่อยากจะทำลาย อยากเข้าไปอยู่มากกว่าโอ้โหนี่ทางเข้าเหรอเนี่ย ว้าว โอ้โหสวยงามมากครับน้องๆ มีถ้ำใต้ดินด้วยแหลมเลยครับ แป๊บหนึ่งนะ แหลมเลยครับ อุ้ยกระดูก เราจะมาเคลียร์ปราสาทกันโอ้ my god โอ้ my god Oh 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 my god เดี๋ยว ข้าขอเรียกสมุนออกมา ข้าขอเรียกสมุนออกมา ตัวเดียวไม่พอดีไปเลยลูกน้องข้ามันโอเคส่วนผมก็เช็คของก่อน มีอะไรให้ดูบ้าง มี <laughs> emerald โอ้โหของดีทั้งนั้นเลย โอเค โอ้โห พัตเตอร์ยงพัตเตอร์ยาป้ายชื่อเยี่ยม โอ้เดี๋ยว ตัวอะไรโผล่มานะ ผมว่าผมต้องปิดทางว่ะแป๊บนึงนะ มันเกิดเหรอข้างบนอะ ไม่น่าเชื่อ ลูกน้องสำรวจให้พี่แล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพี่ตามพี่มาต่อแป๊บนึง โอ้ย เฮ้ย โดนอะไรอีกเนี่ย ช่วยหน่อย มี emerald ตรงนี้ด้วย แหลม เดี๋ยวมันมีโจร มนุษย์โจร นี่แหละทางขึ้น โอเค เรียกได้อีกทีนึงไป ลูกน้องลุย ส่วนลูกพี่ ฟันลูกพี่ฟันอยู่ลูกพี่ฟันอยู่ไอ้น้อง โอ้ย มันเกิดไม่หยุดเลยเกิดไม่หยุดเลย โอเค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 ขึ้นก่อนนี่โอ้ย แขนผมหักไปข้างหนึ่งแล้วอะ ชิป โอ้โหฝูง Wither บานเลย โอ้โห แป๊บหนึ่งนะ ผมต้องไปเคลียร์ไอ้พวกโจรป่าก่อนนะครับ ฝั่งนี้เคลียร์แล้วเนาะ มันมาแล้วฮะมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาอุ้ยกระดูกเกิดได้ไง กระดูกเกิดได้ไง เอาเหรอเอาใช่ไหม ฟันแตก ดูครับกระดูกมันเกิดนะ อ๋อ โดนอะไรเนี่ยโดนอะไรโดนอะไร โอ้โหพ่อมดโอ้โห โอ้โหกลางคืนเกิดหนักกว่ากลางวันอีก อย่ามายุ่งกับฉัน โอเค โอ้โอ้โอ้ผมโดนโอ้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  ดู ซ้ายบนโอ้โหติดทุกอย่างที่เป็นแล้วเนี่ย รู้สึกว่าหัวใจสีแดงผมมันยังมีอยู่ ในบ้านที่อยู่ติดทะเลนะเดี๋ยวขอเช็คก่อน ขอเช็ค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  and talk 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 นี่ไง โอ้โห เสียดายเลยเนี่ยไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยเอามา ขาดหนึ่ง ไม่เป็นไร คราฟได้1 เมตร9 เมตรได้หัวใจมาอีก2โคตรดี เอามาอีก ทีนี้เราก็เพิ่มเลือดให้ตัวเองไงฮะ เจ็บเจ็บไหมเจ็บเจ็บไปนี่อะไรเนี่ย มอสลาท็อปมอพอปมอพอปลองใช้ดูดิ ยาเหรอ มันเพิ่มอะไรวะ ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันโอ้โห อันนี้ของก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไอยานี้มันช่วยอะไรได้ผมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปศึกษาเอานะครับ แบนดงแบนเดดถั่วของกิน ไม่ค่อยเท่าไหร่นะพวกนี้ ซิวเอ้ยเกาะบวก12เลยเหรอ บวก15 Defense Magic ก็ เกาะเหล็กยังดีกว่านะ ไปครับอีกชั้นหนึ่งไป โอ้โห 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 ผมต้องปล่อยให้ ลูกน้องช่วย ไปลูกน้อง ลูกน้องฆ่ามัน ฆ่ามันลูกน้อง บอสบอสบอส บอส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  ฆ่าบอสฆ่าบอสก่อนฆ่าบอส บอสกระดูกอยู่ไหน กินยา กินยาเสร็จเก็บเสร็จพันแผลต่อ พันแผลเสร็จกิน buff ต่ออาหาร buff มา ฉันพร้อม ตัดไงวะเนี่ย โอ้ โหกระดูกเต็มเลย ทำลายทำลาย ทำลายขอทำลายขอทำลาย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 เสร็จ ผมตายผมก็ไม่เสียใจแล้วครับเพราะว่าผมทำลายชั้นนี้ไปแล้วเมื่อกี้เลย โอเค โอเค เกาะเนี่ยเลยเนี่ย โทบาร์กระเป๋า โอ้โหโคตรแหลมหนังสือระเบิดหนังสือเบ็ด แล้วก็แผนที่ เบ็ดสำคัญกว่านะฮะแผนที่หรอแผนที่ก็สำคัญแต่ผมดูไม่ค่อยเป็นนะดิ อันนี้ใส่ไงเนี่ย โอ้โห อุปกรณ์สวมใส่ใส่แล้วครับเท่มาก เอ้ยเดี๋ยวโล่พัง <laughs> โล่ผมพัง ทำไงดี ต้องคราฟขึ้นมาใหม่แล้วแหละนะฮะ ไม่มีก็ไม่เอาโล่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 ขอให้แตกแตกตรงนี้ที่แตกแตกไปดีแตกไปดีไม่มีโล่แล้วกลับลานลานโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วเพื่อนพอแล้วพอแล้วพอแล้วเราจะตายแล้วเราจะตายแล้ว sorry sorry my friend sorry sorry เกือบตาย ดีนะเนี่ยผมเก่งรอดไม่ได้ เดี๋ยวขอว่ายน้ำขอว่ายน้ำ ผมรำคาญไอ้เนี่ยจังเลยเนี่ย ไอ้น้ำที่ไหลมาเนี่ย มันทำอะไรได้ลำบากมาก โอเค ได้แล้ว ชั้นที่มาผ่านชั้นที่ผมชั้นล่างนี่ผมตีแตกไปแล้วนะ แต่มันยังเหลือมอนอยู่นี่ไง วิ่งมาทำไมน้อง วิ่งมาทำไม วิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไม วิ่งมาทำไม หืม โอ้โห โอ้โห โอ้โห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 ซอมบี้โคตรเยอะเลย ซอมบี้จะเยอะไปไหน จะเยอะไปไหน โอเคชั้นที่ผมตีแตกแล้วนะ โอ้ยังเหลือแมงมุม อุ๊ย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  โดนอะไรอะเจ็บจุง แม่มุมเหรอ แม่มุมแม่มุมเอ้ยตีไม่โดนเลย มันต้องตีโดนบ้างแหละ รู้ว่าตอนนี้มันมืด มันก็เลยเกิดมอนรัวๆน่าจะใช่ เดี๋ยวนี่อะไร บิสาด ดาบ Attack 6 Attack 6 Attack 10น่าจะดีอยู่นะดาบเนี่ย แต่ไม่รู้ครับตอนนี้ เก็บของที่จำเป็นโอ้ โอ้ โอ้ my god โอ้โห ถ้าจะของดีขนาดนี้ ของดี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  เดี๋ยวผมสอยตัวข้างบนกันนะ มัน มาตีผมขึ้นมาสวยไม่ชอบแมงมุม เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ซอมบี้เยอะเกินไปแล้วซอมบี้เยอะเกินไปแล้ว มาให้ฟันหน่อย มาให้ฟันหน่อย มา มาให้ฟันหน่อย <laughs> ฟันเพลินเลยทีนี้ครับ ก่อนอื่นปิดทาง อย่าให้ซอมบี้มันมาได้ โอเค ผมจะได้ เก็บของไงได้ง่ายๆไง ไม่จำเป็น เอาสิ่งที่จำเป็นมาก่อนเลย มันจำเป็นหลายอย่างเหมือนกันนะเนี่ยดู ของเหล็กนี่ก็หายากเหมือนกันนะเนี่ยดาบเหล็กอีก ดู อานม้าอีกโคตรดี ดินปืน แร่ โอเค มีอะไรสำคัญน้อยที่สุดไหมตอนนี้ Glowstone โอเคครับ แต่ผมจะขึ้นไป มาได้ไงเนี่ยมาได้ไงเนี่ย ไปขึ้นมาเก็บของข้างบนก่อนนะ ไป รอบนี้ผมก็พร้อมครับ รอบนี้ผมจะกินเนื้อ ไดโนเสาร์ด้วย แล้วลุยเลย ฮีนก่อน ฮีนเยอะๆก่อน เดี๋ยวตาย ตอนนี้ร่างกายผมเป็นไงบ้าง โอเค เพียบพร้อมเกือบหมดนะ อัพดีไหมเนี่ย Road work กับ Hill work เอา road work ก่อนละกัน อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ โอเค อันนี้ก็ไม่มี โอเค กิน เนื้อมา กินเนื้อเสร็จ อ๋อ ยังเหลือชั้นหนึ่งผมลืมไป มีนี่ teleport your another player อ๋อ อันนี้ผมว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ตอนนี้ ไปนะครับ ไปแล้วฮะ ไป ทำลาย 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 แตกเรียบร้อย ไป มาดิครับ อุ้ย อีกชั้นหนึ่ง อุ้ย ลงมาอีกชั้นหนึ่งแล้ว โอเค อ้าว นี่ชั้นล่างสุดแล้วเหรอ มาก่อน มาก่อน ตายก่อนมา ตายก่อนมา แมงมุมตายไปก่อน โอ้โห ของโคตรเยอะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอ้โห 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 เดี๋ยวติดพิษ ติดพิษ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง พี่ติดพิษ แป๊บหนึ่ง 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 แป๊บ โอ้ย ดาบออฟกากอะอ้า ไม่ไหวแล้ว ขอธนูเลย มา ดาบมันออฟกากไป ตายซะ ตายซะ โอเค เปลี่ยนดาบ ดู โอ้โห ดูของ แหวนเนี่ย โอ้ my god ใส่เลยแล้วกัน มา มีอะไร สร้อยอีก โอ้โห ใส่เลยแล้วกัน โอ้โห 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 ดู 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 ของแบบอย่างเยอะ ดูน้ำยา EXP ด้วย แหวน แหวน อันม้า รับพิษ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผม เก็บของในนี้แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันนะฮะ ไป ฉันพร้อมแล้วพวกนาย พวกนายพร้อมกับฉันหรือเปล่า ผมพร้อมแล้วแต่ว่า ตอนนี้ ขอดูสภาพร่างกายหน่อยโอ้โห แตกตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเค เรียก เราพูดออกมา เราพูดออกมา เราพูดออกมาไป พวกเอาไปลุยชั้นบนกันเถอะ โอเค โอเค ก่อนอื่นผมต้องฆ่าตัวข้างบน มันโผล่มาจากไหนมันโผล่มาจากไหน โอ้ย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 บอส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 มาอีกแล้วบอส โคตรเกลียดเลยบอสเนี่ย โคตรเกลียดเลยบอสเนี่ย เฮ้ยดาบ โอ้ my goodness ได้ดาบมาครับ ให้ผมให้ลูกเด็กฆ่าไปก่อนนะ ฆ่าบอสไปด้วย อย่ามาบอส บอสแมงมุมไปไหนละ มันน่าจะมีการ ให้ธนู ยิง ออกไปได้ออกไปได้ออกไปได้อยากเข้ามาอยากเข้ามา อยากเข้ามาอยากเข้ามา โอ้โห โอ้โห ไป ไป ไปสามตัวไปเลย โอ้โห โอ้โหโอ้โหดูแมงมุมโอ้โห โอ้โหบ้าพอบ้าพอคอละครัง ถอยก่อนเลย ตายแน่นอน ดีนะเก็บพัตเตอร์มา ไปลูกฆ่ามันลูก ฆ่ามันได้หมด ฆ่าแมงมุมนะ อย่าฆ่าพี่นะแมงมุมตายไปอีกหนึ่ง ผมต้องฆ่าใครเนี่ยผมต้องฆ่าบอสใช่ไหมเนี่ย ตายบอสตาย นะเหลือลูกเหลือตัวลูกที่เหลือเหลือตัวลูกที่เหลือ นี่ครับ summon นี่มันโคตรดีเลย summon นี่มันโคตร โคตรดีเลย โอ้เวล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 รัวรัวเวลรัวรัว โอเค ทีนี้ โอ้โห ดูของโคตรดีเลยแต่ละอย่างเนี่ย ไปลูกไป ไปเคลียร์ชั้นนี้ให้พ่อด้วยลูก อ้าวเคลียร์แล้วดีกว่าอ๋อชั้นบน โอเคชั้นบนไม่รู้ชั้นไหนฮะผมให้มันเคลียร์ไปก่อน โอเคมีเหล็ก สมุด ชั้นนี้หรือเปล่า อย่า ไอ้น้องพี่เห็นอย่า ชั้นนี้ก็เคลียร์โอเค หมดแล้วนะฮะ โอ้ผมโดนอะไรเนี่ย อินโซเนีย ปู เอ้ยนี่ไงอยู่นี่ไง ยมทูต จะมารับตัวเธอ ไปไปลงนรกเสียเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ มีกี่ตัวมีกี่ตัวเอาไม้หมดมา โอเค ก็เคลียร์แล้วนะครับเป็นปราสาทนี้ที่ผมเคลียร์ไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเอาของที่จำเป็นกลับบ้านกลับช่องก่อนแล้วก็เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกทีนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามารับชมเนี่ยก็เป็น EP ที่มันมากเป็นการลงดันที่มันมากนะถ้าเราโหดอ่ะตอนแรกผมกากมากผมสู้พวกนี้ไม่ได้เลยพอสู้ได้แล้วก็สนุกมากนะขอบคุณมากจริงๆขอบคุณทุกคนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ